สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วค่ะสำหรับช่องคนหาเหรียญนะคะ จะตามหาทุกเหรียญนะคะ มาให้พี่ๆได้ชมกันค่ะ วันนี้มากับเหรียญเก่าของประเทศสเปนปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นะคะ หรือเป็นปีไทยของเราก็คือปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ค่ะ เหรียญนี้นะคะเก่ามากค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นตาประเทศสเปนค่ะ ด้านหน้านะคะ เป็นรูปคนขี่ม้าถือหอกนะคะ เหรียญนี้นะคะเริ่มผลิตครั้งแรกนะคะ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะ แล้วก็หยุดการผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ค่ะ เหรียญนี้นะคะเป็นเหรียญที่เก่ามากค่ะ เก่าถึงขนาดในสมัยสงครามโลกครั้งที่สองเลยนะคะ เพราะว่าการสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สอง ที่ญี่ปุ่นยอมแพ้ไปในปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด ก็ตรงกับเดือนกันยานะคะ วันที่สองกันยาปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า นั่นเองค่ะ ดังนั้นเหรียญนี้นะคะมีประวัติยาวนานเลยค่ะ และแถมเป็นเหรียญนะคะที่ทำจากอลูมิเนียมนะคะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียวค่ะ เหรียญนี้นะคะสวยงามหาดูยากมากค่ะ เลยเอามาฝากพี่ๆกันนะคะ เหรียญนี้ออกแบบโดยนายฟองซิสโกนะคะ ฟองโกค่ะ และเขาก็เป็นออกคนออกแบบเหรียญนะคะ ของเหรียญที่สเปนสเปนนะคะ หลายเหรียญด้วยกันค่ะ ปีนี้นะคะ น้องจะหาเหรียญมาให้พี่ๆได้ดูกันเยอะๆเลยค่ะ ฝากติดตามช่องน้องด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่รัก